วันนี้พบกับ125เสี่ยโอมเคียงหมู บรบือครับ
โดดนอนอยู่ซื่อซะ
อ้าวรีวิวล้อหน้ากันก่อนนะครับขอบล้อเป็นของโยโกฮะ
โอมนั่งคืออะไรวะ
ขอบ17 1.4 ครับ จานหน้าหมุดลอง spacer ของนิชชินนะ มาพร้อมกับปั๊ม นิชชิน2 pot เดิม สายสวิตช์ ข้องอ90องศา พร้อมกับยางหน้าแม็กซิส
ชุดหน้าตัวนี้
ครับ
ทุกชุดอะ ทั้งจงทั้งจานเนี่ย
ใส่ตะกร้านะครับเอาไว้ไปจ่ายตลาดได้ด้วย125ไม่มีสายไม้นะครับอูด เรือนไม้ก็เป็นเรือนไม้เดิมนะครับ ระบบไฟใช้ได้ กันสะบัดแผงคอครับ
เจ้า
ของโอลิน
นี่ ช่วงนี้นี่เอาแรงพอดีวะร้อนจบทริป
เครื่องทำเดิม แรง เรือน CB 150ลูก56ชักเดิมครับคันนี้ ชักเดิมจริงๆครับไม่โกหกกัน ฝาเครื่องฝั่งจานไฟก็ สีเดิมนะครับ ล้อหลังก็เป็นล้อเงินของ โยโกครับ ขอบ 1.4 เหมือนกันครับ โช้คหลังเป็นของโมโตแกซี่ครับ สเตอร์ไล่มา14 31นะครับ เล็กๆยาวๆ สวิงอาร์มใช้ของ 125R นะครับ ชุดฝาเบรกก็ยกมาทั้งยวงเลย ท่อคันนี้นะครับ GSK มหาสารคาม ชิ้นนี้สล็อตมา สวยๆเบาๆ เบาะของน้าเอกนาทองครับ ทรงสวยๆ สำนัก จัดคันนี้ครับ ช่างตองมหาสารคามครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าของรถสตาร์ทให้ฟังครับ ตึ้ม ง่ายๆครับ สตาร์ทเท้านะ นี่ อ้าวดับไปแล้วครับ ท่อก็เป็น ไล่คอเลดมา แถมครับปั๊มบนเดิมครับผม ใช้ได้อยู่ ก่อนจากกันครับ มุมสุดท้ายครับฝากอุดหนุนเจ้าร้านหมู เจ้าของรถนะครับอยู่อำเภอบรบือนะ เสี่ยโอมปิดหน่อยครับปิดหน่อย แล้วก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ 2T HERO ครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปออกไปไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ